ทีนี้ครับวันนี้ทางสาธารณสุขเองก็มีการแถลงนะฮะยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดของไทยวันนี้ก็พบอีก ห้าสิบ คนนะครับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับก็เปิดเผยว่าวันนี้ไทยพบผู้ป่วยเพิ่มอีก ห้าสิบ ราย แบ่งเป็น สอง กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือร้อยละเจ็ดสิบห้าของผู้ป่วยใหม่ทั้งหมดเนี่ยยังเป็นการติดต่อเนื่องมาจากสนามมวยแล้วก็ผับย่านทองหล่อนะฮะที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มก้อนเดิมซึ่งรวมถึงผู้เกี่ยวกับกลุ่มก้อนที่ไปร่วมพิธีทางศาสนาที่ประเทศมาเลเซียด้วยวันนี้พบถึง สี่สิบเอ็ด รายนะครับจำนวนนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พบในเด็กเล็กอายุเพียง หก เดือนด้วยเป็นรายแรกนะครับส่วนกลุ่มที่สองของผู้ป่วยวันนี้ครับก็เป็นรายใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับกลุ่มก้อนเดิมจำนวน เก้า คน ทั้งหมดก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศทำให้ยอดผู้ป่วยตอนนี้ยืนยันสะสมในไทยรวมทั้งสิ้นขึ้นไปที่ สามร้อยยี่สิบสอง รายแล้วครับ
ทั้งสิ้นวันนี้ สิบสอง รายนะครับ นะครับเป็นผู้สูงอายุนะครับนักศึกษาแม่บ้านตำรวจนะครับ มีอาชีพอิสระหรือที่เราเรียกว่าฟรีแลนซ์ค้าขายนะครับแต่วันนี้นะครับเราพบเด็กเล็กอายุประมาณหกเดือนเนี่ยอยู่หนึ่งรายส่วน ผู้เข้าร่วมพิธีทางศาสนาในส่วนของประเทศมาเลเซียเนี่ยยังคงมีต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามาเลเซียปิดประเทศนะครับ แล้วก็คนไทยส่วนหนึ่งเนี่ยไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาแล้วก็กลับมานะครับวันนี้เพิ่มจำนวนหกรายนะครับ อยู่ในสองจังหวัดก็คือปัตตานีกับสงขลานะครับ
คุณหมอสุวรรณชัยนะครับยังบอกอีกว่าข้อมูลผู้ป่วยกลุ่มก้อนที่พบนะครับชี้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชายอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีที่แข็งแรงแล้วก็เท่าที่ติดตามมาได้นะครับโดยเฉพาะที่สนามมวยยอมแสดงตัวเนี่ยมีเพียง ห้าสิบห้า รายจากที่คาดว่าน่าจะมี ห้าร้อย รายนะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมีอีกหลายคนที่ติดเชื้อไม่ป่วยแต่ว่าเป็นพาหะได้นะครับจึงขอให้ประชาชนที่รู้ตัวว่าเข้าไปอยู่ในสนามมวยช่วงที่มีการระบาดก็ขอให้แสดงตัวนะครับโดยโทรหาสายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง หากรู้ตัวว่าเริ่มมีอาการก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วไปพบแพทย์เพื่อรักษาทันทีครับ
ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่พบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า นะครับจำนวนมากในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ รวมถึงหัวเมืองต่างจังหวัดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ยังเกี่ยวข้องกับสนามมวยและก็สถานบันเทิง ย้ำว่าให้กักตนเองนะครับ อยู่ที่บ้านอย่างเคร่งครัดนะครับไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้อื่น หากยังมีอาการไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอหรือปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ยังไม่ต้องรีบนะครับผมใช้คำว่าฟังดีๆนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับเข้ารับการตรวจหาเชื้อนะครับ นะครับเนื่องจากหากยังไม่มีอาการป่วยเนี่ยโอกาสที่จะตรวจพบเชื้อเนี่ยก็จะน้อย นะครับและการตรวจไม่พบเชื้อในช่วงวันแรกๆที่สัมผัสกับผู้ป่วย ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ป่วยนะครับ เพราะนั้นนั่นหมายความว่าให้เฝ้าระวัง สิบสี่ วัน ถ้ายังไม่มีอาการนะครับ นะครับดูแลตนเอง นะครับอย่าไปแพร่โรคใส่ผู้อื่นและมีอาการปั๊บให้รีบประสาน
ทางด้านนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็กล่าวว่าโรงพยาบาลในเครือข่ายทุกสังกัดทั้งกระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานครและก็โรงเรียนแพทย์มีความพร้อมในเรื่องของเตียงเนี่ยเบื้องต้นขณะนี้มีพร้อมแล้ว หนึ่งพันหกร้อย เตียงขณะเดียวกันได้สำรองสถานพยาบาลพิเศษเอาไว้อีกห้าร้อยเตียงซึ่งได้พูดคุยกับโรงแรมด้วยนะครับเพื่อส่งต่อผู้ป่วยยืนยันจากโรงพยาบาลมาเฝ้าสังเกตอาการซึ่งก็เป็นผู้ป่วยในกลุ่มอาการไม่มากและบางส่วนก็จะมีการเคลื่อนย้ายภายในสัปดาห์หน้าครับ
พูดถึงผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะในความหมายก็คือคุณไปสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้นะคะหรือว่าเพิ่งกลับจากต่างประเทศหรือตรวจวัดแล้วเนี่ยมีไข้
ครับ
สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะก็รีบไปที่จุดตรวจได้เลยนะคะมีให้บริการทั่วประเทศ สี่สิบ จุดด้วยกันเดี๋ยวมาไล่เรียงกันหน่อยนะคะมีจุดไหนบ้างอย่างในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะไปตรวจได้นะคะที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโรงพยาบาลราชวิถีสถาบันบำราศนราดูรโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์คณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลบริษัทไบโอโมเลกุล่าแลบอทอรี่ประเทศไทยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารฝ่ายไทยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารฝ่ายสหรัฐ สำนักป้องกันและควบคุมโรคเขตเมืองสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขส่วนกลางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สมุทรสงครามคลินิกเทคนิคการแพทย์รามคำแหงบริษัท Professional Laboratory Management จำกัด ส่วนภาคกลางนะคะภาคกลางมีโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ โรงพยาบาลนครปฐมศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สามแห่งพิษณุโลกนครสวรรค์และชลบุรีสำนักป้องกันควบคุมโรคที่สี่สระบุรี ภาคเหนือค่ะโรงพยาบาลลำปางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์โรงพยาบาลนครพิงค์ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สองแห่งคือเชียงใหม่และเชียงรายส่วนภาคอีสานนะคะโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลสุรินทร์ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สี่แห่งคือขอนแก่นอุดรธานีนครราชสีมาและอุบลราชธานีส่วนภาคตะวันตกนะคะที่ศูนย์วิจัยมาลาเรียโซโกลห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยาและภาคใต้ค่ะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สี่แห่งได้แก่สุราษฎร์ธานีภูเก็ตสงขลาและจังหวัดตรังค่ะ
ใครอยู่ในข่ายที่ต้องสงสัยหรือว่าไปสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อมาก็ไปตรวจกันได้ทั่วประเทศ
อืม
สี่สิบ จุดนะครับ